ไปฉีดขมับมาทำไมไม่สวย 1. ฉีดลวกๆนะคะ เปิดรูตรงนี้หรือเปิดรูจากข้างบนนะคะ ปล่อยยา3จึกหมด 1 2 3นะคะ แล้วก็เป็นเส้นๆ3เส้นนะคะ แบบทำแบบรีบๆเร็วๆนะคะ ไม่ได้ประณีตนะคะ มันก็จะมีบางจุดที่มันไม่โดนเช่นตรงนี้ตรงนี้ในไรผมข้างๆนะคะ อันต่อมาก็คืออะไรคะ ปักจุดเดียวตรงนี้ปึ๊กจึ๊กปล่อยยาจึ๊กเสร็จยากองกองตรงนี้นะคะ แล้วก็ยากองกองตรงนี้ แล้วก็มีจุดที่ไม่โดนก็คือตรงนี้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 นะคะโหนกใหญ่เหมือนเดิมนะคะ หน้ายกขึ้นนิดเดียว เต็มเฉพาะด้านบนไม่สวยนะคะ ต่อมาอะไรอีกคะเวลาเติมนะคะ ไม่สนใจนะตรงขอบเบ้าตานะคะ ไม่สนใจตรงขอบเบ้าตานะคะ เติมเสร็จก็เป็นบำๆตรงขอบเบ้าตานะคะ ต่อมาอะไรอีกนะคะ ไม่เติมรอยต่อระหว่างขมับตรงนี้นะคะ กับหน้าแก้มจับหน้าแก้มตรงนี้ก็จะมีรอยต่ำตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เติมแบบไม่สนใจรายละเอียดค่ะนะต่อมามีอะไรอีกบางคนนะคะ ขมับต่อไปถึงแนวไรผม บางคนเติมแค่ตรงแนวเนี่ยเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แต่บางคนนี่นะเขาต่อไปถึงแนวไรผมข้างในตรงนี้นะคะ ถ้าเติมไปไม่ถึงจะเห็นโหนกยังเด่นอยู่เหมือนเดิมนะคะโหนกจะดูเด่นเป็นสง่าตระหง่านเหมือนเทือกเขาตะนาวศรีเหมือนเดิมนะคะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะต้องเติมถึงตรงนี้นะคะนะตรงนี้นะคะ ต่อมาคืออะไรคะไม่ได้พยายามเติมให้ต่อเนื่องกับแนวโหนกแก้มนะคะเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะไอจุดเล็กๆก็แถวตรงนี้ นี่นะ ตรงขอบโหนกแก้มอ่ะมันจะต้องเติมไปให้มันต่อเนื่องจากด้านบนนะคะ บางคนก็ละเลยไปนะจ๊ะต่อมามีอะไรอีกคะบางคนนะคะ เติมแค่ด้านบนไม่พอค่ะ มันจะต้องเติมนะคะ มาตรงใต้โหนกแก้มนิดหน่อยตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันละมุนต่อเนื่องตั้งแต่ ด้านบนกลางๆมาจนถึงด้านล่างบางคนจะต้องเติมตรงนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะขมับด้านซ้ายนะคะนะเป็นทริคพิเศษนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องมีการเติมเลยมาตรงนี้นิดหนึ่งด้วยนะจ๊ะนะเข้าใจไหมเนี่ยฟังทันไหมคะอ่ะอีกอันหนึ่งคืออะไรนะคะ ปกติเขาให้เติมชั้น interfascia นะคะชั้นใต้ SMAS นะคะ แต่ว่าหมอบางท่านก็เติมชั้นบนๆเลยค่ะนะเติมชั้นไขมันชั้นบนมันก็จะเป็นขรุขระขรุขระนะคะ จับไปจะเป็นนุ่มๆนะคะ แต่ถ้าเติมชั้น interfascia จับไปมันจะเป็นแข็งๆนะเป็นแข็งๆแล้วก็เป็นแบบ รู้สึกว่ามันอยู่ลึกอ่ะนะ เติมตื้นไปมันก็จะไม่สวย ต่อมามีอะไรอีก การเติมให้ยกดีนะให้มีแรงยกดีนะคะ ให้มันเกิดการตึงสวยนะคะ จะต้องใช้เป็นตัวแข็งนะคะ ใช้ตัวแข็งมันจะยกดีนะคะ แล้วมันจะดึงหน้าได้ดีนะคะนะบางท่านถนัดใช้ตัวอ่อนเป็นแข็งปานกลาง แรงยกก็จะไม่ดีก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหน้าเหมือนไม่ค่อยยกนะ ยกเว้นว่าบางคนผิวหนังบางแล้วไขมันน้อยอาจจะต้องใช้ตัวปานแข็งปานกลางนะคะ ยอมให้มันยกน้อยนิดนึง แต่มันเรียบละมุนดีทำไมถึงไม่อยากใช้ตัวแข็ง เติมไม่ดีมันเป็นก้อน มันดูไม่เรียบได้นะจ๊ะ มีอะไรอีกไหมเนาะหมดละ